ลูกเลว ไอ้ลูกเวร หายหัวไปไหนมา กลับบ้านเป็นด้วยเหรอ
พี่เฮนรี่กลับมาแล้วเหรอคะ พอดีว่าคุณพ่ออยากจะมาคุยเรื่องงานแต่งงานของพวกเราสองคนนะคะ
จริยา งานแต่งของเราสองคน มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะภรรยาของผม หรือเรียกง่ายว่าเมียเนี่ย คือพิชาเพียงคนเดียว
แต่พวกคุณสองคนหย่ากันตั้งแต่5ปีที่แล้วแล้วนะคะ
จริยา คุณอย่ามาเล่นกับความรู้สึกผม
ไอ้ลูกเลว กล้าทำกริยาอย่างนี้กับผู้ใหญ่ได้ไง
พี่เฮนรี่ ฉันอดทนเป็นภรรยาที่ไม่ได้แต่งงานกับพี่มา5ปี ทำไมพี่ถึงไม่ยอมแต่งงานกับฉันอีก
ผมบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอ คุณจำใส่หัวบ้างสิ ภรรยาของผมเนี่ย คือพิชาคนเดียว คุณเข้าใจไหม
พี่เฮนรี่ ทำไมพี่ถึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดเนี้ย อ๋อ เพราะนางพิชาใช่ไหม นางดีไซเนอร์นั่นมันล่อลวงพี่ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ย พี่เฮนรี่ไม่ได้รักมันเลยใช่ไหม พี่รักมัน พี่แค่ใช้ประโยชน์จากมันเท่านั้น
ฟังดิ ผมรักพิชาได้ยินใช่ไหมผมรักพิชาไงทำไมอ่ะ
แล้วลูกผมล่ะ รอคุณมาตั้งหลายปีแล้วอะคุณต้องรับผิดชอบ
ก็เรื่องของลูกพ่อดิ ใจผมตอนเนี้ย มีแค่พิชาคนเดียวพ่อ
ลูกเลว ลูกเลว
ลงไม้ลงมือกับลูกทำไมอ่ะทำไมไม่พูดจากันดีๆก่อน
คนอย่างนี้จะไปพูดดีกับมันทำไม ฉันขอสั่งให้แกแต่งงานกับเจเนเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนน่ะ ผมไม่รู้ตัวว่าผมรักพิชามาก แต่ตอนเนี้ย ในใจผมมีแต่พิชาพ่อ พ่อได้ยินชัดไหม
ลูกเนรคุณ แกไม่อยากอยู่ในตระกูลเราใช่ไหม ไม่อยากอยู่ในกรุ๊ปคาเวียร์ของเราใช่ไหม ถึงได้ทำตัวแบบนี้
พ่อ ตระกูลร้อยล้านหมื่นล้านของพ่อเนี่ย ผมไม่เอาหรอกพ่อ ผมจะเอาแค่พิชาคนเดียว พ่อได้ยินชัดไหม หรือว่าพ่อหูตึงเหมือนกับยายนี่อีกคนหนึ่งอะ
ข้อมูลตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือข้อมูลของคุณทูล่าที่โดนลักพาตัวไป
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
<laughs> เป็นบ้าอะไรเหรอ ไอ้เฉลิมเดชคือใคร
เฉลิมเดชอะไรคะ ฉันไม่รู้จักอ่ะ
มีอะไร เป็นอะไร
จริยา ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะสั่งฆ่าลูกสาวของพิชาได้
ไม่จริงนะคะคุณนะ พิชามาปลอมแปลงเอกสารทั้งหมดเลยค่ะ
จริยาหลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ย เธอยังแถอีกเหรอ
ไม่จริงนะคะนางพิชามันทำเองทั้งหมดเลยอะฉันไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะพี่เฮนรี่ฉันไม่รู้เรื่อง
ไป
นี่นายกล้ารังแกลูกสาวฉันต่อหน้าฉันเลยเหรอ
เฮนรี่ขอโทษจริยาเดี๋ยวนี้
ขอโทษอะไรอ่ะขอโทษคนเรื่องแบบนี้เหรอ
ผมจะบอกอะไรให้นะพวกคุณน่ะคิดหาวิธีขอโทษที่มันดีกว่านี้หน่อยไม่งั้นอย่าหาผมไม่เตือน
นางพิชามันจะกลับมาทำไม พี่เฮนรี่ต้องเป็นของฉัน ของฉันคนเดียวเท่านั้น
ยา จริยา ใจเย็นๆลูก
แม่ต้องช่วยหนูนะ หนูอยากฆ่านางพิชา นางพิชามันต้องตายเท่านั้นแม่มันต้องตาย
อย่าคิดมากนะ เมื่อถึงเวลาเราจะจัดการมันไม่ให้มีลมหายใจอีกต่อไป
หนูไม่ได้อยากให้มันตายแค่คนเดียว มีพวกสวะตัวอื่นๆอีกหนูอยากให้พวกมันตายไปให้หมด พิชานี่เธอกล้าแย่งคู่หมั้นของฉันงั้นเหรอพี่เฮนรี่นี่คือเหตุผลที่พี่ไม่ยอมกลับบ้านใช่ไหมคะเพราะเป็นคู่หมั้นของฉัน ถามจริงเถอะพิชาหน้าเธอเนี่ยยังมียางอายอยู่หรือเปล่าเธอถึงได้มาอยู่กับเขาแบบนี้ ทุกคนคะทุกคน ผู้หญิงคนนี้ พิชาเป็นนางสุนัขจิ้งจอก ที่เป็นถึงนักออกแบบดีไซเนอร์ชื่อดัง แต่เธอคนนี้กลับเล่นชู้กับสามีของฉัน เธอเนี่ยทำร้ายครอบครัวของคนอื่น เป็นนางสุนัขจิ้งจอกที่เป็นถึงดีไซเนอร์ชื่อดังเธอเนี่ย
พอได้แล้ว อะไรนักหนาเนี่ย
พี่เฮนรี่นี่พี่กล้าดุฉันว่าอีนางจิ้งจอกเจ้าเล่ห์คนนี้เหรอ ทุกคนคะดูไว้นะคะ เป็นนักออกแบบดีๆไม่ชอบชอบที่อยากจะมาช่วยเหลือสามีของคนอื่นเขาอะ
จริยา ผู้ชายที่สกปรกอะ ฉันไม่สนใจหรอกนะ แต่ตอนเนี้ย คุณกำลังโจมตีฉัน แล้วก็พูดจาดูถูกเหยียดหยามฉัน เพราะฉะนั้นฉันก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องคุณได้
เจยา ฉันไม่เคยเป็นคู่มั่นเธอเลยนะเธออย่าบ้าไปหน่อยเลย
อีพิชา แกทำแผนของฉันพังฉันจะฆ่าแก
เฮ้ย เธอคิดทำอะไรของเธออีกเนี่ย
พี่เฮนรี่เรื่องแต่งงานของเราเนี่ยก็ให้ผู้ใหญ่คนจัดการเรื่องนี้นะคะพี่ถ้าปกป้องมาแบบเนี้ยพี่ไม่คิดบ้างเหรอว่าพ่อจะไม่พอใจขนาดไหนอะถ้าฉันไม่บอกเขาอะ
ทำจบหรือยัง
ไอ้ลูกเลว
คุณพ่อคะ คุณพ่อต้องจัดการเรื่องนี้นะคะ
ผู้หญิงคนนี้ฉันไม่ยอมรับสะใภ้ของฉันต้องจริยาเท่านั้น
พ่อ สะใภ้ของพ่อเนี่ยจะเป็นเจยายังไงก็ในเมื่อผมกับพี่ชาเนี่ย ยังแต่งงานกันอยู่
พี่เฮนรี่ทำไมพี่ถึงพูดแบบนี้คะทั้งที่ฉันรอพี่มานานมากแล้วอะ
ลูกเนรคุณ แกฟังให้ดีนะ ถ้าแกไม่แต่งงานกับจริยาก็ออกมาจากตระกูล
ออกก็ออกสิพ่อ พ่อเคยแคร์อะไรผมอยู่แล้วอะไม่เคยซะหน่อยนี่ถูกไหมล่ะ
ท่านประธานคะคุณเองก็ไม่ได้ชอบฉันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่สำหรับตระกูลคาเวียร์เนี่ยฉันก็ไม่ได้อยากจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของคุณเท่าไหร่หรอกค่ะ
พี่ชา
คำไหนเป็นคำนั้นนะ
พี่ชา
ท่านประธานคะคุณเองก็ไม่ได้ชอบแต่สำหรับตระกูลคาเวียร์เนี่ยฉันก็ไม่ได้อยากจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของคุณเท่าไหร่หรอกค่ะ
พี่ชา จงผิง
ครับท่านประธาน
จงผิงเช็คให้หน่อยสิว่าซีล่าเลิกเรียนตอนไหน
คุณซีล่าตอนนี้เรียนอยู่อนุบาล K3 ครับเลิกบ่าย 2แต่จะหยุดทุกๆวันพุธครับ
โอเค จงผิงรู้เรื่องขอบคุณมาก โอ้ คิดแผนออกแล้ว ว่าเรื่องนี้วันเกิดแม่ของเขา งั้นไปรับซีล่าไปซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่เขาดีกว่า เอาสิ
จะซื้ออะไรเป็นของขวัญวันเกิดแม่ดีนะ พี่คะพี่คะหยิบสร้อยเส้นนี้ให้หนูดูหน่อยค่ะ
คริสตัลสวยขนาดนี้ เด็กแบบนี้ซื้อไม่ได้หรอกจ้ะ
เอาสร้อยเส้นนั้นมานะหนูเป็นคนเห็นก่อนคุณนาเอาไปไม่ได้นะคะ
นี่ คืนสร้อยเส้นนั้นให้เด็กเดี๋ยวนี้ คืนมาด้วยนะ หนูไม่เป็นไรนะไม่เจ็บนะ ลุงสัญญานะว่าจะเอาสร้อยเส้นนั้นขึ้นมาให้ได้
คุณลุงแฮร์รี่ซีล่าเจ็บมือ
ไหนบอกลุงสิว่าใครทำ คุณ
คุณ เฮนรี่ป่ะคะที่เป็น ประธานคาเวียร์กรุ๊ป
นี่ คุณเอาสร้อยเนี้ย คืนมาเดี๋ยวนี้มา
ก็ได้ค่ะ พอดีว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจ
คุณรีบไปซะแล้วอย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
สร้อยเนี้ย เป็นของหนูแล้วนะ อาหารโปรดของหนู
ว้าว คุณลุงรู้ได้ไงคะว่าซีล่าชอบกินเฟรนช์ฟรายกับไก่ทอด
พรุ่งนี้เป็นวันเกิดแม่ของหนูนี่
ใช่แล้ว คุณลุงแฮร์รี่รู้ได้ไงคะ คุณลุงชอบแม่หนูเหรอคะ
ใช่ คุณลุงชอบแม่หนู แต่ว่า คุณลุงทำร้ายแม่ของหนูอะลุงไม่ได้ตั้งใจนะ
คุณลุงนี่เองที่ทิ้งแม่ คุณลุงนี่เองที่ทิ้งแม่ คุณลุงนิสัยไม่ดีซีล่าเกลียดเกียด
ซีล่านี่คุณลุงจะทิ้งแม่หนูได้ไง คุณลุงยังไม่หย่ากับแม่หนูนะ แล้วลุงก็ไม่ได้ทำร้ายแม่หนูด้วย
คุณลุงนิสัยไม่ดีพูดอะไรก็ไม่รู้ ซีล่าไม่รู้เรื่อง
ฟังลุงนะ คุณลุงเนี่ย ไม่ได้ทิ้งแม่ของหนูนะ แล้วก็ไม่ได้ทำร้ายแม่ของหนูด้วย เอาเป็นว่า ถ้าเกิดซีล่าเนี่ยช่วยคุณลุงจีบแม่ของซีล่าได้ คุณลุงจะพาไปกินไก่แบบเนี้ยแล้วก็เป็นไฟแบบเนี้ยเยอะๆเลย โอเคไหมโอเคนะ นั่งก่อนมา พรุ่งนี้วันเกิดแม่ของหนูนี่ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ โอเค คุณเป็นอะไรเปล่า
เฮนรี่ วันนี้ฉันกับซีล่า เป็นหนี้คุณแล้วล่ะ แต่คุณคิดที่จะทำอะไรเนี่ย
ผมขอเรื่องเดียว คุณเนี่ย ช่วยมาเป็น brand ambassador ให้กับแบรนด์ผมได้ไหม เฮ้ยแต่คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมมีค่าจ้างให้ 5,000 คุณครับเปล่า ถือว่า เป็นของขวัญวันเกิดคุณแล้วกัน
ถ้าวันนี้คุณไม่มีธุระอะไรแล้วก็ เชิญกลับได้เลยค่ะ
โอเค See you tomorrow. Bye.
พี่พิชาตกลงสัญญาเรื่องเมื่อกี้พี่ตกลงไหม
อืม ก็เขาเงินเยอะนี่เนาะ ยังไงก็มีแต่ได้กับได้อยู่แล้ว ก็ต้องรับสิ
คุณแม่คะสุขสันต์วันเกิดค่ะ คุณลุงแฮร์รี่มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคุณ วันนี้คุณอยากกินอะไรคุณบอกผมได้นะ
คุณลุงแฮร์รี่หนูอยากกินหมูสามชั้น
ถ้าเกิดหนูอยากกินอะไรเนี่ย หรือว่าอยากได้อะไรบอกลุงนะ ลุงซื้อให้ทุกอย่างอย่างเต็มใจเลย คุณไม่ใช่กันนะ ไปกันดีกว่า ไป ไปเร็ว สวัสดีครับ ผมขอจองโต๊ะสำหรับ3ท่านนะครับ แล้วก็บอกผู้จัดการเนี่ยเตรียมห้องให้ผมด้วยนะ คน สั่งเมนูโปรดให้คุณแล้วนะ ก็จะมี ผัดมะเขือแล้วก็ปูไข่เรือ
ขอบคุณค่ะ นี่ ถ่ายโฆษณาทุกๆ3วัน
คุณติดอะไรหรือเปล่าอ่ะ
คุณเฮนรี่ นี่คุณจะอยู่ในทุกช่วงเวลาทุกช่วงชีวิตของฉันเลยไหมคะ เย้ถึงแล้วค่ะ คุณเฮนรี่มาแล้วค่ะ
เขาอาจจะคิดว่าคุณเฮนรี่แอบไปเที่ยวกันคนเดียว
แต่จริงๆแล้วพี่เล่า
ถึงแล้วสาวๆ
เย้
มา
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
พี่เฮนรี่มาแล้วเหรอคะ
ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่อะคะ
ก็วันนี้วันเกิดฉัน พี่เฮนรี่เขาก็จะมาอวยพรวันเกิดให้ฉันทุกปีอยู่แล้ว
ในเมื่อมันเป็นแบบนี้งั้นเราสองคนไม่รบกวนพวกคุณดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิพิชา ตามจริงเนี่ยฉันยังมีข่าวดีอีกหลายเรื่องเลยนะที่อยากจะเล่าให้เธอฟังอะ
ข่าวดีอะไร
พี่เฮนรี่คะ ฉัน
งั้นฉันว่าฉันสองคนไม่กวนดีกว่า
พิชา จริยาผมไม่ได้เป็นอะไรกันนะคุณต้องเชื่อผมนะ
แต่เธอท้องนะ
พวกเราสองคนเนี่ยก็อยู่ด้วยกันมา5 ปีแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันทุกวัน ก็ไม่เห็นแปลกนะคะที่พวกเราสองคนจะมีลูกอะ
คุณลุงแฮร์รี่โกหก คุณลุงแฮร์รี่หลอกลวงซีล่าจะไม่คุยกับคุณลุงแฮร์รี่แล้ว
ซีล่าคุณลุงไม่ได้โกหกนะ
ปล่อย ไปดีกว่าค่ะ
พิชา จริยาเธอเลิกล้อเล่นได้ปะลูกในท้องเนี่ยเป็นลูกของใครกันแน่
พี่เฮนรี่คะ เด็กคนนี้เป็นลูกของพี่จริงๆนะคะ ลูกที่คุณพ่อยอมรับ
เธอทำแบบนี้ อยากตายหรือไง
นี่คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ฉันถามว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
นี่คุณ ก็ เข้ามาทางประตูไงจะเข้ามาก็คือเข้ามาไงไม่แปลกเลย
คุณกำลังบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของฉันนะออกไปได้แล้ว
เรื่องลูกของจริยาตอนนี้ผมให้คนไปสืบอยู่ว่า จริงๆแล้วเป็นลูกของใครกันแน่
ฉันว่าคุณล้ำเส้นเกินไปแล้วนะ ความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันก็ควรจะเป็นแค่เรื่องงาน ออกไปได้ละ ปล่อย
คุณ
คุณไม่มีงานมีการอย่างอื่นทำแล้วหรือไงเฮนรี่คะ
นี่เมื่อคืน พี่กับคุณเฮนรี่
จิลาอย่าคิดลึก
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
จิลาใจเย็นก่อนใจเย็น คือคุณเฮนรี่แค่มาคุยกับพี่เรื่องถ่ายแบบตามสัญญาที่คุยกันไว้เมื่อวาน แล้วตอนนี้คุณเฮนรี่ก็คุยงานเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะกลับ ใช่ไหมคะ
นี่คุณเป็นผู้ช่วยของผมอ่ะ คุณต้องดูงานผมสิ
เฮนรี่นี่คุณ
งั้น เดี๋ยวเราเนี่ย ไปกินข้าวเช้ากันนะแล้วออกไปพบกัน กินกันได้นะ
เฮนรี่
พี่พิชาพี่จะไม่หวั่นไหวไปกับคำพูดของเขาใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเขาอยากจะหลอกตัวเอง ก็ปล่อยเขาไป
ชอบหน้าเลยอ่ะ
ผมทำโจ๊กเนื้อที่คุณชอบเนี่ย เรียบร้อยแล้ว พี่ชา นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ผมเคี่ยวโจ๊กเป็นชั่วโมงเลยนะ
ผู้หญิงของคุณกำลังตั้งท้อง คุณยังมีหน้ามาต้มโจ๊กให้ฉันทานอีกเหรอ
ซุปไก่เหรอเธอทำให้จิริยาเข้าโรงพยาบาลอ่ะเธอยังมีหน้าให้ฉันกินอีกเหรอ
เป็นยังไง
ได้สิ เฮนรี่ดีกับภรรยาของผมขนาดนี้ ดีซะจนสามีอย่างผมละอายใจเลย
ไทยคุณกลับมาแล้วเหรอคะ
คุณพูดว่าอะไรนะ
การรักใครสักคนเราจะไม่มีทางรู้สึกว่าเขาไม่ดีพอ และนี่ก็คือความแตกต่างระหว่างคุณกับผม
งั้นเชิญคุณกลับไปได้แล้วค่ะ
พี่ชาไม่เป็นไรเนาะงั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปทานอาหารเช้าด้านนอกแทนดีกว่าเนาะส่วนใครที่อยากจะเป็นหมาเฝ้าบ้านก็ให้มันอยู่ไปเดี๋ยวผมไปรอที่รถเนาะแล้วเดี๋ยวคุณขึ้นไปแต่งตัวแล้วตามผมมา
ได้ค่ะรอแป๊บนึงนะ
พี่ชา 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 ต่อไปผมจะไม่ยื่นข้อเสนอที่ไม่มีเหตุผลอีกแล้วนะแต่ คุณยังเป็นเลขาส่วนตัวผมนะเราต้องแยกเรื่องงานแล้วก็ เรื่องส่วนตัวให้ออกนะ
ฉันรับปากไปแล้วก็ต้องคำไหนคำนั้นสิคะแต่ถ้าสัญญานี้มันสิ้นสุดลงเมื่อไหร่เราก็ไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกันอีก
พี่ชา
นี่คุณ
คุณเฮนรี่ครับผมหวังว่าคุณจะจัดการเรื่องสัญญาตามที่ตกลงกันไว้ไม่ตุกติก นะครับพี่ชา ต่อไปเถอะ
พี่ชา ผมไม่สนแล้วยังไงคุณก็คือแฟนเขา
เฮนรี่ เราหย่ากันมาตั้ง5 ปีแล้วนะ
พี่ชา พี่ชาระวัง
พี่ชา คุณเป็นอะไรไหม
ฉันไม่เป็นอะไรเฮนรี่เฮนรี่คุณเป็นอะไรไหมเฮนรี่
พี่ชา ผม จะไม่ทำ คุณก่อนอีกนะ
เฮนรี่คุณอดทนไว้นะเดี๋ยวฉันจะพาคุณไปโรงพยาบาล เฮนรี่ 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 ทำใจดีๆไว้นะเฮนรี่ เฮนรี่ เฮนรี่อย่าไปเลยนะ เฮนรี่คุณตื่นสิ เฮนรี่
พี่ชายวัน
คุณต้องช่วยฉัน ทำไมคุณต้องมาช่วยฉันด้วย
พี่ชา คุณใจเย็นๆนะ คุณอย่ากังวลไปเลย เฮนรี่เขาไม่เป็นไรหรอก
ฉันไม่อยากให้เขาตายอะอย่างน้อยมันต้องไม่ใช่เพราะฉันนะ เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ผู้ป่วยมีเลือดคั่งที่ช่องท้องครับ แล้วก็มีบาดแผลทั่วร่างกาย กระดูกซี่โครงหัก3ท่อน จะฟื้นหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจและร่างกายของเขานะครับหมอต้องรีบพาคนไข้ไปก่อนนะครับ
เฮนรี่ทำไมคุณต้องช่วยฉันด้วย
พี่ชา คุณ ใจเย็นๆก่อนนะ อุบัติเหตุวันนี้เขาตั้งใจจะชนคุณนะ
อะไรนะคะ
แต่ไม่เป็นไร ผมส่งคนผมไปตรวจสอบแล้ว อีกไม่นานเราก็รู้ข่าว
คุณกำลังท้องอยู่นะ อย่ามาเล่นกับไฟ
ก็คุณอุตส่าห์ช่วยฉันขับรถชนอีนั่นนะคะ ฉันก็เลยอยากจะเลี้ยงฉลองซะหน่อย
ถ้าผู้หญิงคนนั้นตาย คุณก็จะกลายเป็นภรรยาของเฮนรี่ แล้วทีนี้ล่ะ ทรัพย์สินของตระกูลเฮนรี่ ก็จะกลายเป็นของเรา
เฉลิมเดช คุณเนี่ย เก่งที่สุดเลยค่ะ
เข้ามา
นะครับ เรื่องที่ขับรถชนเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงบ้างอีนางพิชามันตายหรือยังอะ
อะไร นี่อะไร
คือพี่ชายยังไม่ตายครับ ตอนที่ขับรถชนคุณเฮนรี่มาขวางไว้ครับ
อะไรนะ
ตอนนี้คุณเฮนรี่อยู่ห้อง ICU ครับ
เฮ้ย
ใช่ คุณเหรอ ไม่คุณเหรอพี่ชายจะไป ใช่ คุณจะไปไหนไหม
นี่เฮนรี่ ที่ฉันยังอยู่ตรงนี้ ฉันแค่อยากจะบอกคุณว่า เรื่องของเราที่ต้องสะสางกันเนี่ยมันยังไม่จบนะ เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าเพิ่งรีบตาย แล้วก็ไม่รีบหายด้วยฉันไม่ได้มีเวลาเยอะนะเข้าใจไหม
คุณ ผมรู้นะว่า คุณต้องการแก้แค้นผมอะ เรื่องนี้ผมต้องชดใช้อยู่แล้ว ใช่อ๋อ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าขยับเดี๋ยวก็เจ็บแผลหรอก
ชา รู้ไหม ตลอด5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่มีวันไหนนะที่ไม่คิดถึงคุณนะ อย่าทิ้งผมไปอีกนะ
ฮัลโหลค่ะ คือเฮนรี่เขากินได้แค่อาหารจืดๆแล้วก็อ่อนๆนะคะ ถ้างั้นคุณซื้อเป็นโจ๊กมาก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ อะไรเนี่ย คุณยังเจ็บอยู่ป่ะ
แค่เห็นคุณเนี่ย ผมก็หายเจ็บแล้ว โอ๊ย เจ็บ
เชิญค่ะ ไฮ
พี่ชา วันนี้เป็นไงบ้าง คุณหมอได้ทำแผลให้คุณใหม่บ้างหรือยัง
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย คือ ผมเจ็บตรงหน้าอกอะพี่ชา
เฮ้ย
ดูไปหน่อย
นี่คุณเป็นอะไรมากป่ะไหนคุณเจ็บตรงไหนนะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจ็บ
อ้อ พี่ชา เรื่องอุบัติเหตุครั้งนี้ผมเจอตัวการแล้วนะ
เป็นใครกันคะ ถ้าดูจากเมื่อวาน คงอยากจะให้ฉันถึงตาย
มันคือใคร
พี่พิชา พี่ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย
ไม่เป็นไร งั้นจิราพาพี่ไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
อืม ก็ดีเลยมัวแต่วิ่งวุ่นไปวิ่งวุ่นมา แผลยังไม่ได้ทำสักทีเลย
คุณเฮนรี่ ผมว่าคุณควรเลิกล้อเล่น และเลิกเล่นกับพิชาได้ละอ้อแล้วก็อีกอย่าง ผมว่าคุณควรเลิกทำตัวน่าสงสาร ไม่สิ น่าสมเพชตอนหน้าพิชา เพราะตอนเนี้ยพิชาเป็นภรรยาของผม
คุณไทย คุณฟังไว้นะ พิชา คือภรรยาที่ถูกต้องของผม
ไว้คุณหายดีก่อนดีกว่าไหม แล้วค่อยมาหาเรื่องผม ไม่อยากจะทำคุณเจ็บ
แม่เจ็บไหมซีล่าเป่าๆให้นะ
แม่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็หายแล้ว
ลุงแฮร์รี่เป็นอะไรเหรอคะ
ลุงแฮร์รี่ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่หนูไม่เกลียดเขาหรอ ทำไมยังเป็นห่วงเขาล่ะคะ
ลุงแฮร์รี่เป็นพ่อหนูจริงๆเหรอคะ
พี่ชาวันนี้ผมออกโรงพยาบาลเป็นวันแรกอ่ะ ผมว่าจะชวนคุณกับซีล่าไปทานข้าวเย็นด้วยกันไหม
ฉันไม่ว่าง
พี่ชา พี่ชา ผมช่วยชีวิตคุณเลยนะ คุณไม่คิดจะเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนผมเลยเหรอหืม
ก็ได้ ฉันเคลียร์งานเสร็จแล้ว ฉันจะตามไป
โอเคพี่ชา ต่อให้คุณเลิกงานดึกแค่ไหนเนี่ย ผมก็รอคุณได้ เจอกันนะครับ
ยัง
พี่ชา คุณอยากกินอะไรอ่ะ คุณสั่งได้หมดเลยนะ
คุณลุงเฮนรี่ถามแต่คุณแม่เหรอคะไม่ถามซีล่าเลย
ซีล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือคุณลุงเนี่ย สั่งข้าวหมูแดงให้ซีล่าเรียบร้อยแล้ว
เย้
โอ้ของโปรดเลยสินะ
พิชาทำไมหล่อนถึงหน้าด้านขนาดนี้ คิดไม่ถึงเลยนะว่าหล่อนจะกล้าแย่งพ่อของลูกของจริยาแบบนี้หน้าด้าน
คุณเอลินคะตอนนี้คุณกำลัง หมิ่นประมาทฉันต่อหน้าสาธารณชน ฉันสามารถแจ้งความได้นะคะ
หรอ ทุกคน มาดูผู้หญิงจิ้งจอกคนนี้สิเป็นถึงดีไซเนอร์ชื่อดังแต่แย่งสามีคนอื่น หน้าด้าน คุณไม่ให้ฉันพูด ฉันก็จะพูด ทุกคนจะได้รู้ว่า พิชาคนดังคนนี้มันเลวแค่ไหนกัน
คุณหุบปากไปเลยนะคุณเอลิน คุณพูดอะไรคุณใช้สมองคิดมั้ง
เฮนรี่ เธอเป็นลูกเขยฉันนะเธอกล้าขู่แบบนี้ได้ยังไง
ดีไซเนอร์ก็ทำแบบนี้ได้เหรอวะ
พวกคุณหุบปากไปเลยนะคุณเอลิน ถ้าเกิดคุณยังไม่ออกไปอ่ะพรุ่งนี้คุณเตรียมตัวเลย ตระกูลคุณ ล้มละลาย
เฮนรี่ ลูกสาวของฉันท้องลูกของเธอแท้ๆเธอกล้าพูดแบบนี้เหรอร้ายกาจจริงๆ
ไม่คิดว่าตระกูลเฮนรี่กับพิชาเขาจะแอบคบกันนะแก
คุณหยุดพูดจาไปพ่อคุณเอลินคุณเอาอะไรมาพูดอ่ะอย่าพูดมั่วดิ พวกคุณจะถ่ายนะผมฟ้องจริงนะ
สมน้ำหน้า
อย่าลืมจ่ายค่าตัวหนูด้วยนะคะคุณแม่
จะรีบอะไรกันนักหนาแสดงจบแล้วรับทีเดียวเลยละกัน
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
พี่ชา เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมนะ คุณเอลินนะ เขาจะต้องชดใช้ ผมไม่ปล่อยเขาแน่
แล้วนี่เราจะไปไหนอ่ะ
ก็ เดี๋ยวผมพาคุณกลับบ้านก่อนนะ ถ้าเกิดคุณกลับบ้านสภาพเนี้ย ซีร่าคงสงสัยแน่ โอเคนะ
ฮัลโหลค่ะไทย คือ วันนี้ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่ทำให้ตระกูลของคุณ ต้องมีข่าวเสียหายๆอะค่ะ
ไม่เป็นไรนะพิชา ใครที่ใส่ร้ายคุณ ผมจะให้พวกมันต้องชดใช้
ขอบคุณนะคะ แล้วอย่างนี้ที่ฝรั่งเศสเป็นยังไงบ้างกระทบแผนของเราไหมอะ
อย่ากังวลไปเลยกันได้ครับ
คุณ เอาคืนมานะ เฮนรี่ เอาคืนมา นี่ ทำอะไร คุณทำอะไรเนี่ย
นั่นสิ